สั้นเรื่อง แม่ซื้อกระเป๋ามา แล้วมาแย่งกัน มารับชมกันเลย กินข้าวนะ ลูก ต่อไปเนี้ย ต่อไปเนี้ย ลูกจะซื้อกระเป๋าไหม ซื้อค่ะ ซื้อเอาไปเลย แล้วลูกซื้อไหม ซื้อครับ โอเค หนูซื้อเองนะครับ หนูมีตังค์ตึงพันนะครับ โอ้เก่งมากเลย หาเงินได้เก่ง แล้วไปทำเช็ดโต๊ะไหม เช็ดครับ เพราะว่าหนูมีเงินตึงพันนะครับ แล้วไม่ต้องซื้อให้นะครับคุณแม่ โอ้เรียนหนังหนังสือเก่งๆ แล้วสอบได้ที่เท่าไหร่ ยี่ เอ่อยี่สิบเต็บเติมเติมยี่สิบอ๋อ แม่ แม่เอาจำไว้นะ ถ้าลูกสอบได้อะหนูจะแม่ให้หนึ่งพันจะกลายเป็นสองพัน เก่งมากค่ะคุณแม่ครับ โอเค เดี๋ยวลูกไปทำงาน เดี๋ยวลูกไปซื้อกระเป๋านะ ครับ เอ่อ ไปทำงานดีกว่า ไปซื้อช้อปปิ้งดีกว่า ไม่เอา ไม่เอา เฮ้ย ซื้อรถเอา เฮ้ย เอาเอาส่ง เฮ้ย ราคาเท่าไหร่อ่ะห้าโออาหกร้อยบาท เฮ้ย ส่งได้เลย เรือ เรือจะเก้าเก้าโมงเดี๋ยวมาส่งนะครับ เฮ้ยเก้าโมงเหรอ นี่ลูกกินข้าวเสร็จเดี๋ยวแม่ซื้อให้นะ ค่ะ แม่ค่ะ หนูหมดเกลี้ยงแล้วนะ หมดเกลี้ยงอะไร ซื้อเองเลย โอ้เอ้ยแม่หนูไม่มีตังมาหาเงิน เอาขโมยดีกว่า อย่างเช่นบ้าน นี่บ้านของเขาไม่ ไม่มีใครแอบเลย จะเอามาเอกดีก็หรือบ้านก็ไม่มี ไปหาดีกว่า ไปซื้อที่ที่กระเป๋าดีกว่า ลูกค้าค่ะ ลูกค้า ซื้อกระเป๋าเท่าไหร่คะ ซื้อกระเป๋าหนึ่งพันค่ะ โอ้หนึ่งพัน วัด ซื้อกระเป๋าได้เลยค่ะ กระเป๋าเหรอ นี่ไงกระเป๋าสวยจะเป็นสีตะกันทัส เอาไปสีสีงามมากมาเลือดเลยสวยงามที่สุดเลย เลือดงามสวยที่สุดเลย แม่ค่ะ แม่ หนูซื้อกระเป๋าแล้วนะ กระเป๋าบาร์บี้ กระเป๋าบาร์บี้เหรอไหนดูสิโหสน่าจะไม่สวยนะ ลูกถ้าหมดเกลี้ยงจะไม่รักด้วย อ้าวแม่หนูไปไปโรงเรียนเองเหรอ ใช่แล้วลูก โอ้ยคุณแม่ แม่ไม่ฟังเลยไปกินข้าวดีกว่า วันนี้วันเสาร์ วันนี้วันเสาร์และ กินต้องกินข้าว จะใกล้เปิดเทอม หืมอร่อย กินทั้งหมดเสร็จแล้วก็ อิ่มและแม่เก่งมากลูก ทำไมถึงทำงานได้เก่งมากอ่ะ เพราะว่าฉันรวยกว่า แม่ค่ะ เก้าโมงยัง ใกล้จะเสร็จเก้าโมงแล้วเออส่งจดหมายซื้อซื้อของช้อปปิ้งดีกว่า วิ่งอยู่ในบ้านของ บ้านน้องชาย อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวก่อนของมาส่งครับอุ้ย กระเป๋าเหรอคะใช่ครับ bye bye ครับอุ้ยลืมรถเลย เดี๋ยวก่อนแกะกล่องสุดแกะกระเป๋ากันเถอะ เฮ้ย แกะได้อะไรนะแต่เออแม่ครับแม่แม่ หนูซื้อแล้วขอได้ไหมสองอันไม่ได้ ลูกเขาซื้อเองเขาตั้งใจเรียนมาก แม่ให้ลูก สองพันเย่คลิปนี้โอซุนบ๊ายบาย